ฮะ 15 มีเลข
1 กับ 5
อ่ะ 1 กับ 5 เขียนเลย 1 5 มี 1 กับ 5 very good เก่งมาก อ่ะ อีกข้อหนึ่งครับ เร็วเร็วเร็วแม่จะเหนื่อยแล้ว แม่พอแล้ว จะพอแล้ว หมดสองหน้านี้พอแล้วนะ ดังๆ
6 7 8 9 10 11 12 13 14
14 มี
1 กับ 4
อ่ะ 1 กับ 4 1 4 เขียนแบบไหนนะ
รักและคิดถึงเด็กๆ ทุกคนเลย บ๊ายบายค่ะ จันจ้า
ถูกต้อง เก่งมาก เอาอันนี้ เอา
ดินสอ
ดินสอครับ
เหมือนเรา
เออ เหมือน เออ โห เหมือนกันเลย อ่ะ ไม่ต้องวาง อ่ะ นับเลย นับเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16
16 เลขเหมือนอันไหน อันไหน อันไหนนั้น 16 เหมือนข้อไหน เขียนเลย